น้าหมอจ๋า
หืม
หิวขนมยังเนี่ย
ก็ยังนะ บ้านเรานะชีวิตจริงบ้านเราดีมากเลย ไม่ใช่อย่างนี้เลย
อ้าวแล้วนะหนูถามว่านะนะหิวขนมไหม
ขนมอะไร
น้ำแข็งใสอะไรแบบเนี้ย
มันก็ถือมาสินะเธอเธอให้เธอทานไปเถอะ
ถือมาสิ อ้าวแล้วน้าหมอไม่ทานเหรอ
เอาเถอะบ้านชีวิตจริงเราดีเลิศนะ
อ่ะหนูหนูแต่หนูทำมาให้แล้วนะกินเนาะ
เรารู้ตัวดีกันหมดเลย
อาจารย์ส่งมาให้นะเขาดิ
เอามาน้ำแข็งใส
เธอก็หยิบทานกันไปบ้างสิ
นี่จ้ะ น้ำแข็งใสยามบ่ายอ่ะนะ
บ้านเรารู้เรื่องดีหมดเลย
นี่ช้อนอยู่นี่ช้อน
เป็นคริสตังทุกคนเลย
นี่นี่นี่ช้อน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งพึ่งนะเดี๋ยวมันมือลงไปนี่ช้อนอยู่นี่
โอเค
อ่า กินได้เลยจ้า
นี่เรารู้ตัวดีหมดบ้านเราอะ
น้ำแข็งใสสด
คนดั้งเดิม
ชื่นยามบ่าย
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าที่ที่ให้น้ำแข็งใสที่ให้ทานนี้เราใส่น้ำผึ้งนะคะ
ที่ เดี๋ยวบ้านเราพระ
ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม
พระพูดกับเราในใจเลยใจเย็นๆนะรัตนา
ทานน้ำแข็งใสค่ะใจจะได้เย็นๆนะ
เออพระพูดให้เราฟังแล้ว
พูดว่าอะไรหรอ
ใครไม่ใช่ยังไงบอกแล้ว
ให้แกกินไป
ให้กินไปไม่กวน
บ้านเราพ่อแม่ที่แท้จริงหมด พี่สาวพี่ชายรู้จักชื่อหมด คนที่ไม่ใช่พระพูดให้เราฟังเลย
เป็นวุ้นใส่ใส่น้ำใส่น้ำผึ้ง แล้วก็มีน้ำแข็งด้วยนะคะแกจะชอบแบบนี้
ชีวิตจริงเราไม่ใช่อย่างนี้นะ พระพูดให้เราฟังเลย วัดเราอยู่ใกล้เคียง พระบอกใจเย็นๆรัตนาความฝันนะ พี่สาวน้องสาวเธออยู่ในใจเธอ รู้แล้วเราก็รู้หมด
วันนี้ทานวุ้นนะคะวุ้นที่เจ๊จุกทำ มี เอฟ ซี แนะนำว่าให้กินแบบเขาเรียกอะไรแปะก๊วยเม็ดอะ ไอที่เป็นเม็ดเม็ดอย่างนั้นอะ
แบบน้ำเต้าหู้เหรอ
ไม่ใช่ไอแปะก๊วยอะเออใช่ใช่
ก็ที่ใส่ในน้ำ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 เต้าหู้
เดี๋ยว พระพูดบ้านเราดีงามจริงๆรู้จักชื่อจริงหมดเลย
เนี่ยพอแจงอยู่เขาก็ไม่รักพี่ไปด้วยเลย
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะวันวันนึงไม่กล้าพูดกับเขานะกลัวเขาแบบอารมณ์เสียเขาได้ยินเสียงเราอะไรอย่างเงี้ยพี่จอยพี่จอยบอก
ใคร เรารู้หมดแล้วในบ้านนี้ชื่ออะไร
เออ อุ้ยรู้จักชื่อในบ้านแล้วเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ชื่อรู้เรื่องหมดเลย
อุ้ยเก่งอ่ะ ทำไมน้ำหมอเก่งอ่ะ
เก่งที่พระจัดสรรจริงๆอ่ะ
โอ้
รู้ชื่อหมดก็คือรู้พี่น้องเขาไงเราเป็นชาวบ้าน
อ๋อ คือบางทีเราอยู่วันนี้ได้วันได้หยุดเราก็อยากจะเล่นกับเขาอะเนาะแต่ก็กลัวแบบว่าเดี๋ยวอารมณ์เสีย
เดี๋ยวอารมณ์เสีย
ชีวิตจริงพระบอกดั้งเดิมนะรัตนา
ได้ยินเสียงเราแล้วจะแบบ แต่หนูก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะ
ได้ยินเสียงก็ไม่ชอบใจแล้วไง
เออ
เสียงเสียงก็ไม่น่ารักแล้วอะ
ไม่ได้ทำ
พูดอย่างนี้เนี่ยคน พวกเธออีกนะพระก็รู้เรื่องดี
ไม่พี่จอเขาว่าหนูไงว่าหนูพูดเสียงไม่ดีไงนะ
จริงในบ้านเราพระรู้เรื่องหมดเลยทุกคนเลย เพราะว่าโอ้โห สวดกันเป็นประจำในบ้านพระรู้เรื่อง
ชอบกินน้ำแข็งเย็นๆนะ
มันร้อนเนี่ย
พูดอย่างนี้เดี๋ยวพระก็ดัดแปลง
ก็เพิ่งปิดแอร์ปะ
เดี๋ยวพระดัดแปลงหมด
เอาให้เขากินไปก่อน
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินหมดมี
แจไม่เอาให้อันนั้นให้แม่ด้วยนะ อาจจะแบ่งให้เจ๊จุกทานด้วยเนาะ
เออบ้านเราอะ เรารู้ชื่อจริงหมดเลยนะชื่อเล่นไม่มีเลยพระสงฆ์พูดกับเรา
ไม่มีชื่อเล่นซะแล้ว
ปล่อยเขากิน
เขารู้จักพิธีจริงหมดเลย โอเคโอเคโอเค
ให้หนูทำได้ ให้หนูทำได้หนูเอาให้เอาน้ำแข็งเพิ่มอ่ะ
บ้านเราอะ
เออ
มีหมดที่รู้จักเนี่ย
ไม่ได้หนูไปเอาน้ำแข็งเพิ่มให้ก็ได้
ชื่อชื่อจริงนะพระดลจิตใจเราหมด เจ๊จุกเจ้าสนาดาในยมโนด
อะ
พระอยู่ในวัดเยอะ
เจ๊ หนูเข้าข้างเจ๊นะเนี่ย
เออไม่ต้องมาพูด
หนูเข้าข้างเจ๊อยู่
บ้านเราเจ๊จุกเจ้าสนาดาในยมโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
อ่าเดี๋ยวติดคอ
อ๋อ เมื่อกี้
กูไม่ติดหรอกบ้านกูอ่ะ มึงว่าอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็จะเป็นอันตราย
เจ๊ เป็นอันตราย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งติดคอ
เอ้ยบ้านกูก็ยั่งยืนนะ
เมื่อกี้มีคนมาว่าเจ๊หนูก็ว่าหนูก็เลยเข้าข้างเจ๊ไงว่า
เออไม่ต้องมาเข้าข้างเลย
เอ้า
พระรู้นะเราเป็นคริสตังที่บริบูรณ์เลย
เดี๋ยวก่อนให้เขากินไปก่อน
ไปวัดเนี่ยพระรู้จิตใจกันหมดทุกคนเลย
เข้าข้างก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้แล้วก็รู้หน้านี่ไม่ใช่อ่ะ
เออหนูไม่เข้าข้างน้าก็ได้
เออ
ให้เขากินก่อนแดงให้เขากินก่อน
ใส่ลุงจิตเดี๋ยวก็โผล่กันมาแล้ว พระจุนเจือมากเลย เจ๊จุกเจ้าสนาดาในมโนด
เข้าข้างก็ไม่เอาซะด้วย
เฮ้ยเป็นคน ประเภทไหน พระรู้เรื่องหมดนะ บ้านเราเป็นคนดีทุกคนเลย ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมโนด รัตนาวัฒนาใสลุง
พอสถานแม่สะอิ่ง
มึงไม่ต้องมาพูดหรอก
ก็ไม่ได้
มึงจะตายไง
อ้าว
เฮ้ยมาบัญชาบ้านเราพระรู้ดีนะ
เนี่ย แจงพอแจงไม่อยู่อ่ะ พี่หมดค่าเลยเอ้ยพอแจงอยู่พี่หมดค่าเลย
ตายไปเลย
เอานะหมอ เจ๊ เจ๊ ถ้าพวกหนูตายจริงๆเจ๊เสียใจไหม
ไม่เสียใจเลย <laughs> บ้านเรายังอยู่ครบบริบูรณ์เดี๋ยวจุกเจ้าหนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุง
โอ้จะทำเสียง
ทำเสียงให้คน
เสียงสิ พูดอย่างนี้กับเรานะกูกูต้องพูดให้พี่น้องฟังหมดเลย
โอ้โอเคจะไปฟ้องพี่ฟ้องน้อง
เนี่ย บางทีก็มีความรู้สึกว่าแบบไม่อยากหยุดอยู่บ้านแล้วหยุดอยู่บ้านแล้วเจ๊อารมณ์ไม่ดี ไปดีกว่า
ไปเลย บ้านกูบริบูรณ์นะเป็นที่ตังที่ ดีกันงามกันมากเลยทำตัวกัน
เวลาอยู่กันสองคนก็รักกันเนาะ
เอ้ยมึงมาอยู่งี้พูดจาเลยเลิศ
พูดจาเลยแล้วก็แปลว่าดีสิ
อ่ะระวังนะ
ไม่ดีสิ ทีนั่นเดี๋ยวเราจะพูดความจริงให้คนฟังหมดเลย ไม่ต้องมาบรรบรรยายกันนะ พี่เดี๋ยวพี่โนดมา
งั้นหนูไปก่อนแล้วกันเจ๊
ไปไหนก็ไปเถอะ
อะไรท่าอะไร
ชีวิตจริงบ้านกูขายของเต็มเลย
หนูก็นึกว่า
นี่แหละพระจัดสรร
หนูก็นึกว่าน้าจะแบบอย่าไปเลยอยู่กับ
โอ้ไม่ไม่กล้าคิดกล้าคิดเนาะ
เออเดี๋ยวเป็นจริงในบ้านน่ะ
เดี๋ยวจ้ะ
เจ๊จุกเจ้าหนาดาในมโนด
นี่นี่ช้อนอยู่ตรงนี้จ้ะนะ
ทั้งนั้นเลย นี่อย่างเงี้ยเลอะนะพระรู้เรื่องเลย
นี่หนูช่วยจับช้อนให้หนูเลินเล่ออะไร
เอ้ยไม่ต้องพูดหรอกนะ บ้านเรา
แจง
ทำตัวกันบริบูรณ์หมด
ไม่ไม่ไม่มีค่าไปชาวบ้าน
ทำดีก็ไม่ได้
ดูว่าเราสิแล้วน่ะนี่แหละพระถึงรู้ว่า
ให้เขากินก่อนแจงให้เขากินก่อนไม่ต้องพูดแล้ว
หนู
บ้านเรานะโหขายของเต็มเต็มเลยนะชีวิตจริงอ่ะ
น้าน่าจะรักหนูบ้างนะเนี่ยจริงๆแล้ว
ไม่ต้องมาพูดหรอก
เสียใจอ่ะ
เราอะรัตนาหอเลเป็นพยาบาล
แจงพอแล้วให้เขากินไปไกล
ไปแล้ว หนูไปแล้วนะกินเลย
ไปไหนก็ไปเถอะ
ๆไปแล้วค่ะให้แกทานเงียบๆไปจะได้หมดสักที
เดี๋ยวก็มากันเต็มที่
โอเค